สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งจากบริษัทสยามเครื่องชั่งและวิศวกรรมจำกัดค่ะ วันนี้เราขอนำเสนอเครื่องชั่ง Asano รุ่น T2200S เป็นเครื่องชั่งตั้งพื้น เหมาะสำหรับการชั่งสินค้าหลากหลายประเภท ซึ่งสามารถตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าได้เป็นอย่างดีค่ะ เครื่องชั่ง Asano รุ่น T2200S มีพิกัดให้ลูกค้าได้เลือกตามการใช้งาน ดังนี้ พิกัด 30 กิโลกรัม ค่าละเอียด 2 กรัม พิกัด 60 กิโลกรัม ค่าละเอียด 5 กรัม พิกัด 150 กิโลกรัม ค่าละเอียด 20 กรัม พิกัด 300 กิโลกรัม ค่าละเอียด 50 กรัม และเครื่องชั่ง Asano รุ่น T2200S จะมาพร้อมด้วยคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ หน้าจอแสดงผลแบบ LED เป็นตัวเลขสีแดง 7 หลัก ความสูง 25 มิลลิเมตร สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน มีเครื่องปริ้นสติกเกอร์ในตัว และยังสามารถออกแบบสติกเกอร์ตามความต้องการของลูกค้าได้เอง สามารถใช้งานกับแท่นชั่งได้หลากหลายขนาด แบตเตอรี่ชาร์จไฟได้ขนาด 6 โวลต์ 4.5 แอมป์ รองรับการเชื่อมต่อสายสัญญาณ RS 232 มีโหมดประหยัดพลังงาน พักหน้าจออัตโนมัติเมื่อไม่ได้ใช้งาน หากคุณสนใจเครื่องชั่ง Asano รุ่น T2200S สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทสยามเครื่องชั่งและวิศวกรรมจำกัด โทร 02-706-4850-4 ต่อ 114 www.siamscales.com Line ID @siamscales Hotline 081-811-8112 หรือสามารถติดต่อไปยังสาขาใกล้เคียง ที่พร้อมให้บริการถึง 12 สาขาทั่วประเทศ ด้วยบริการที่รวดเร็ว มีคุณภาพ และพร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านด้วยใจ สวัสดีค่ะ